ถ้าตรงไหนที่เป็นปัญหาคุณฝากมาโน่เลย
อืม
เอาหัวแข็งๆชนเลย แล้วผมมีเวลาแค่นี้ ถ้าผมไม่ชน ทีมก็เละผมก็โดน
เชิญพี่วิทย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับผมไม่แซงคิวใช่ไหม
ครับ ไม่แซงครับเบอร์ยังไม่มีใครเข้ามาเลยเขายังไม่เสร็จครับ
อ๋อ โอเค
ครับ
เดี๋ยวพอดีวันนี้มีหลายท่านคงเข้ามาผมขอใช้เวลาสั้นๆนิดเดียว ก็คือว่า
ครับ
อย่าง แมตช์ที่2ที่เราชนะเนี่ย กับแมตช์แรกที่เราเสมอจริงๆเสมอผมว่าจริงๆก็คือเรียกว่าแพ้นะเพราะว่าได้นาทีสุดท้าย นะจริงๆก็คือว่าถือว่าแพ้แหละ แต่ว่า พอแมตช์ที่2เราชนะเนี่ยก็ผมก็มองว่าปัจจัยของการของชัยชนะของทีมเราเนี่ย มันคล้ายๆกับที่โค้ชธงมีพูดแหละว่ามันขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นในชัยชนะของคู่แข่ง
ครับ
พอทีมที่เขา aggressive มากๆเขาตั้งใจมากๆเราก็ไปยากละ
ครับ
ทีนี้ ทุกคนรู้ปัญหาแล้วว่าทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเล่นแบบเจอคู่แข่งที่ไม่ pressing เราไม่เป็นรองใคร
ครับ
พอเจอทีม pressing ปุ๊บเราไปไม่ได้ โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ต้องฝากไปถึงคุณมาโน่เลยนะฮะว่าเราจะแก้ยังไง แล้วปลายปีเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า เด็ก ตัวจากบุรีรัมย์เนี่ยไม่มา
ครับ
นะครับสุภโชคไม่มี สุภชัยใจเด็ดไม่มีสุพนัทเหมือนตาไม่มี สุภโชคอยู่ญี่ปุ่น เจไม่มา4ตัวสำคัญเนี่ยเราไม่มีละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากครับว่า ทางมาโน่คงต้องเตรียมแผนการซ้อมอย่างเข้มข้นในปัจจัยในเงื่อนไขว่าเราไม่มีตัวหลัก แล้วเราแน่ๆก็คือว่าเราจะต้องเจอคู่แข่งที่
ครับ
pressing 3 ทีมแน่ๆมาเลเซียอินโดเวียดนาม
ครับ
ซึ่งถ้าผมว่ามองว่ามันเป็นโจทย์ที่ดีนะเพราะว่า3ทีมเนี้ยมันก็คือสาขาของเกาหลีแหละ
ครับ ครับ
ถ้า3ทีมนี้เราสามารถ beat ได้เราสามารถเอาชนะได้มันหมายความว่าเรามองที่จะไปชนกับเกาหลีได้เลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น ในมุมเนี้ยผมก็เลยมองว่า ในข้อไม่ดีมันมีข้อดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่แผนแล้วแหละ
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยเดือน9ไปถึงปลายปีเนี่ยอีก3เดือนเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่การปฏิบัติจริงๆจังๆแล้วแหละ
ครับ
นะครับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเรารู้หมดแล้วเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมคาดหวังคือผมอยากจะเห็นแผนในเชิง action plan
อืม
จริงๆจังๆผมไม่รู้แหละมันจะติดขัดปัญหาตรงไหนถ้าตรงไหนที่เป็นปัญหาคุณฝากมาโน่เลย
อืม
เอาหัวแข็งๆชนเลย
อืม
นะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งสมมุติถ้าผมเป็นโค้ชนะ ถ้าผมรู้ว่าผมติดปัญหาเนี่ยแล้วผมมีเวลาแค่นี้ ถ้าผมไม่ชน ทีมก็เละผมก็โดน เพราะฉะนั้นมันมีจุดที่ต้องคิด เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วครับว่าขอแผน
ครับ ครับ
ชัดๆแล้วกันใน3เดือนสุดท้ายนะครับ
อืม ครับ อืม
โอเคขอบคุณนะครับมาใช้เวลาแค่นี้ดีกว่า
โอเคพี่วิทย์วันนี้คนเยอะด้วยโอเคครับพี่วิทย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอทโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89